ไปถึงอีกหนึ่งเรื่องราวคุณผู้ชมค่ะคุณเคนภูภูมินะอย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเริ่มจากตัวเองเนี่ยรักในการปลูกต้นไม้รักต้นไม้
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เอาต้นไม้เนี่ยมาไลฟ์ขายโอ้โหได้ต้นหนึ่งเนี่ยจากหลักหมื่นไปหลักแสนจากหลักแสนเนี่ยจะกระโดดไปหลักล้านเลยนะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะคุณเคนภูภูมินะคะไลฟ์ขายต้นไม้ได้ตังค์มาประมาณ 800,000 บาทแต่อะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเขาเอาเงินจากการขายในครั้งนี้ไปสมทบนะคะ
โอ้โห อืม
ให้มันครบ1 ล้าน
อ่า
แล้วก็เอาเงินทั้งหมดไปบริจาคหมดเลย
ก็คือเติมเงินเข้าไปอีกถูกไหมเติมเงินส่วนตัวเข้าไปอีก่
เติมเงินเข้าไปอีก ใช ล่าสุดเลยคุณผู้ชมต้องเขาเรียกว่าชื่นชมเลยนะเคนภูภูมินะคะพ่อค้าหล่อและแถมใจบุญอีกด้วย
อ๋อ อืม
ไลฟ์ประมูลต้นไม้ด่างนะคะ วันเดียวได้เงิน 800,000 สมทบทุนเพิ่มอีก1 ล้านบริจาคช่วยโรงพยาบาลที่ปัตตานีค่ะ ก็สร้างความฮือฮานะคะ ให้กับคนที่รักต้นไม้ไม่ใช่น้อยแล้วก็แฟนคลับเนี่ยไม่ใช่น้อยเลย เพราะว่านะคะพระเอกหนุ่มเคนภูภูมิเนี่ยนะคะที่ผันตัวเองมาทำธุรกิจเกี่ยวกับต้นไม้อย่างจริงจัง แล้วก็เคยเปิดประมูลต้นกล้วยด่างเพียงชั่วโมงกว่าๆได้เงินนะคะสูงในตอนนั้นเนี่ย
อืม
1.2 แสนบาทนะคะหรือว่า 120,000 บาทโอ้ตอนนั้นก็ถือว่าเยอะ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนะคะ เคยไลฟ์ขายต้นไม้เพื่อนำเงินไปบริจาคโดยได้ยอดกว่า 1 ล้านบาทด้วย
อ
ล่าสุดนะคะข่าวที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังนี่แหละเคนภูภูมิก็นะคะเอาสิ่งที่ตัวเองรักมากๆเนี่ยเอามาต่อยอดเพื่อจะไปทำบุญ
ืม
ก็เอาต้นไม้ที่ตัวเองรักเนี่ยออกมาประมูล
อืม
อย่างที่บอกไปนะคะ ได้เงินอยู่ 800,000 กว่าตัวเองก็เพิ่มไปอีก 180,000 นะ 1.8 แสนคือืขายได้
อ ม
800,000
800,000ก็เพิ่มไปอีก120,000
ประมาณ 180,000เขาอันนี้ตามตัวเลขนะคะที่ส่งมาเนาะก็ทั้งหมดทั้งเอ่ยเป็นเลขตัวกลมๆ1
180,000เติมไป อืม
ล้านบาทพอดี
อ่า
แล้วก็ส่งไปช่วยเหลือนะคะ โรงพยาบาลปัตตานี เพราะว่าอะไรเขากำลังได้รับผลกระทบหนักมากจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
อืม
-19 ในพื้นที่นั่นเอง
ใช่ สามจังหวัดชายแดนใต้ตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยเพราะว่าทางมาเลเซียเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็เดินทางข้ามประเทศอะไรกันแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคุณผู้ชมค่ะนอกจาก3จังหวัดชายแดนใต้แล้วรวมไปถึงในกรุงเทพมหานครของเราตอนนี้เนี่ยก็แพร่ระบาดเยอะมากๆเลยก็ระมัดระวังตัวเองด้วยสิ่งหนึ่งที่เห็นเลยคือธารน้ำใจ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือน้ำใจของคุณเคนภูภูมิเรามองว่าต้นไม้เนี่ยมันแปลงเป็นมูลค่าราคาสูงแบบนี้ได้จริงหรอคุณผู้ชมลองวิ่งไปออกไปนอกบ้านหน้าบ้านคุณผู้ชมก็ได้มีปลูกต้นไม้ต้นใดไว้บ้าง
เออ อืม อืม อืม
ดูซิว่าบ้านคุณมีกล้วยด่างไหมนั่นหมายความว่าคุณมีตังค์ละ
อืม อ๋อ
คุณสามารถแปลงกล้วยด่างเป็นมูลค่าได้แล้ว
ค่ะ
คุณมีมอนสเตอร่าไหม
เออ
ถ้าไม่มีไม่เป็นไรวิ่งไปเอาข้างบ้านมาให้ได้ <laughs> เอาล่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นของเขาเราจะกลายเป็นโจร ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่ล่า
เราเป็นโจร
สุดเห็นร้านกาแฟร้านหนึ่งเขาเอากล้องวงจรปิดมาบอกว่าต้นไม้เขาหายไป
เออ ค่ะ เออ
เขาเนี่ยไปดูมีรถเก๋งมาจอดหน้าร้านกาแฟ
จริงเหรอ
คุณแล้วมันตัดยอดไปหมดเลยนะมันตัดเอาไปปลูกใหม่
โอ้ย แต่มันจะขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้น
อ๋อมันก็ตาย
ไม่ขึ้นแล้วมอนสเตอร่าคุณผู้ชมมันต้องปลูกไว้ระยะเวลาค่อนข้างนานมากกว่ามันจะได้แต่ละใบ
เออ ใช
และเขาซื้อมาต้นละ
่
40,000 บาท จริง
โอ้ย
นี่ที่บ้านปลูกไว้เยอะเหมือนกัน
เยอะนั่นหมายถึง
มอนสเตอร่าก็มีกล้วยด่างก็มี
เออ จริงเหรอ
ทาสี <laughs> ให้มันด่างใบไม้ก็ฉีกให้มันขาด
ไม่มี แล้วก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปให้มันเหมือนคล้ายๆเอา
อ่ะอะไรก็ทิปได้อะไรก็มโนได้ไม่ผิดค่ะช่วงนี้